99 คืนกลางป่าในวันนี้ พี่ฝนจะเปิดร้านขายขนม
อะไรนะพี่ฝนจะเปิดร้านขายขนมกันเหรอ
ใช่ วันนี้พี่ฝนจะทำการเปิดร้านขายขนม แล้วที่สำคัญนะ ขนมน่ะจะต้องมีหลากหลายแบบหลากหลายรสชาติด้วย
แล้วพี่ฝนจะเปิดร้านขายขนมที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ
ก็นี่ไง พี่ฝนมีเตาอบขนมอยู่
จริงด้วยแล้วจะวางไว้ตรงไหนพี่ฝน
เราจะต้องหาพื้นที่ก่อน ถ้าอย่างนั้นวางไว้ตรงนี้เลย เราจะทำการเปิดร้านฝั่งนี้ดีกว่า
ถ้าเราขยายวงไฟออกไปจนถึงเลเวล 6 น่าจะมีที่กว้างพอนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดในการเปิดร้านขายขนมก็คือ ชั้นวางของ
วางชั้นวางของตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ ชั้นวางของ เราจะนำมาวางขนมที่เราสามารถอบเรียบร้อยแล้วไง
วางไว้ตรงไหนดีล่ะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาจะมีเส้นอะไรบางอย่าง เราสามารถวางลงไปได้นี่นา
แบบนี้ก็ง่ายเลยนะสิ
ใช่ วางไว้ฝั่งนี้ จะทำการแยกประเภทของขนมออกเป็น4อย่างก็แล้วกันนะ
แล้วพี่ฝนจะวางทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย
วาง4ชั้นพอหรือเปล่า
4 อย่าง 4 ชั้นก็ดีเหมือนกันนะ
นี่ไง วาง2ชั้นนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วอีก2ชั้นเราจะวางไว้ที่ไหนดีนะ
นี่ไงฝั่งนี้เขาก็มีเส้นเหมือนกัน
จริงด้วย ดีชะมัดเลย ถ้าอย่างนั้นเราวางไว้แถวนี้เลยก็แล้วกัน ชั้นวางของตรงกันแล้วหรือยังนะ
ตรงแล้วพี่ฝน
ถ้าตรงแล้วก็วางอีก1ชั้นเลย แบบนี้
ถ้าวางแบบนี้เวลาคนเดินเข้าร้านมาก็จะมองเห็นขนมอยู่ด้านข้างใช่หรือเปล่า
ใช่ แถมมีเตาอบอยู่ด้านหน้าด้วย ทำขนมอร่อยๆ ให้คุณลูกค้าเขามาแวะซื้อที่ร้านของพวกเราได้เลย
แบบนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่จะช่วยตัดไม้ให้แล้วกันนะ
ได้เลย พี่ฝนจะทำขนมแล้วก็วางไว้ที่ชั้น นี่ไง มี candy cotton วางไว้แล้วด้วย
ตอนนี้ฉันกำลังออกตามหาเหล็กอยู่
เหล็กอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วน่าจะต้องใช้เหล็กเยอะอยู่นะ
ส่วนผสมในการทำขนมก็จะมีหลากหลายอย่าง อย่างเช่นแครอท pumpkin แล้วก็แอปเปิลนะ
พี่ฝนเดินตามหาอุปกรณ์สำหรับทำอาหารไปเองเลยนะ
ได้เลยได้เลย นี่ไง ออกมาเป็นขนม candy น่าอร่อยชะมัด แต่ว่าน่าจะยังไม่พอ
มีอะไรงั้นเหรอ
เราอาจจะต้องมีแปลงปลูกผักเพิ่มเติม จะได้มีแครอทไว้สำหรับทำเค้กแครอทไง
มาแล้วฉันมาแล้วพี่ฝน
นี่ไง มีแปลงปลูกผักอย่างเยอะ
แปลงปลูกผักเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ มีแปลงปลูกผักแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ปุ๊กปิ๊กนายจะไปไหนน่ะ
มานี่เร็วเข้าฉันเจอคุณพ่อค้า
คุณพ่อคะอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเขาขายอุปกรณ์ตกแต่งด้วยนะ
จริงด้วย ดีจังเลย มาได้ตรงเวลาพอดี ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ สวัสดีค่ะ พวกเราต้องการอุปกรณ์สำหรับตกแต่งร้าน ในการเปิดร้านขายขนมนะคะ
มีเยอะแยะมากเลยนะครับ
นี่ไงเจอแล้ว มีประตู แล้วก็มีไฟประดับสวยงามมาก แต่เดี๋ยวก่อน ตังค์พี่ฝนไม่พอ
ถ้าไม่พอก็ไม่ต้องห่วงพี่ฝน เดี๋ยวฉันจะซื้อไปฝาก
นายจะซื้ออุปกรณ์ประดับตกแต่งร้านมาเหรอ
ใช่แล้ว เพราะฉันออกค้นหาของตรงเนี้ย ฉันเลยมีตังค์เยอะ
ดีจังเลยนะพวกปิ๊กขอบใจมากเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะนำขนมไปวางไว้ที่ชั้น แล้วเราจะต้องมาช่วยกันประดับตกแต่งร้านนะ
มาแล้วพี่ฝนเหมาร้านมาเลย
จริงเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อพวกปิ๊กนายซื้อมาหลายอย่างมากเลย
ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนำมาให้เลือกเนี่ย
โอ้โห สุดยอดไปเลยแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นฉันไม่เกรงใจแล้วล่ะนะ ฉันจะนำอุปกรณ์ทั้งหมดไปประดับตกแต่งร้าน
มีโต๊ะมีเก้าอี้แล้วก็มีซุ้มไฟด้วย
นี่ไง มีประตูทางเข้า แต่เดี๋ยวก่อนทุกคน พี่ฝนจะนำมาวางไว้ตรงไหนดีนะ
รอเดี๋ยวก่อนพี่ฝน พี่เอกกำลังจะขยายวงไฟให้เป็นเลเวล 6 แล้ว
เลเวล 6 งั้นหมายความว่า แคมป์ไฟของพวกเราก็จะมีความกว้างเพิ่มขึ้นใช่หรือเปล่า
ใช่ แล้วก็พี่ฝนจะได้กระเถิบออกไปได้อีกเยอะเลย
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นตัดสินใจแล้วล่ะนะ
ตัดสินใจอะไรเหรอพี่ฝน
พี่ฝนจะทำการวางไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกัน เพราะว่าน่าจะพอดีกับเตาอบขนมนะ
กระเถิบไปทางซ้ายนิดนึง
ทางซ้ายอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ววางเลยวาง
วางตรงนี้เลยใช่หรือเปล่า
ใช่ ตรงพอดีเป๊ะ
นี่ไงวางได้แล้ว เราก็จะมีประตูหน้าร้านที่มีไฟประดับสวยงาม
จริงๆแล้วฉันซื้ออุปกรณ์เช่นพวกเสาไฟมาด้วยนะ
เสาไฟอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าจะวางเสาไฟตรงมุมได้ยังไงพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิด เมื่อกี้นี้บุ๊กปิ๊ก นายซื้อต้นไม้มาด้วยนี่นา
กระถางต้นไม้เหรอซื้อมา2
นี่ไงจริงด้วย ถ้าอย่างนั้นวางไว้ใกล้ๆกับประตูทางเข้าดีกว่า น่าจะสวยงามกว่าเยอะ
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะสวยดีพี่ฝน
ใช่ แล้วก็จะต้องวางไว้อีกฝั่งหนึ่ง นี่ไง ดูสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ
นอกจากกระถางต้นไม้แล้ว ฉันจำได้ว่าซื้อพวกรั้วมาด้วยนะ
รั้วอย่างนั้นเหรอ
รั้วไม้น่ะ
จริงด้วย แต่เดี๋ยวก่อน นี่มีไฟประดับสวนด้วยนี่นา
ไฟประดับสวนก็มีแต่ว่าซื้อได้ไม่เยอะเพราะหมดซะก่อนตังอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวฉันจะวางรั้วไว้แถวๆนี้ จะได้เป็นประตูทางเข้าที่ร้านของเรา
วางตรงนี้เลยพี่ฝน
วางแถวนี้นะ
ใช่แล้ว
วางลงไปเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งดีกว่า
ใช่ ฉันว่าวางอีกฝั่งหนึ่งน่าจะสมดุลกว่า
นี่ไง วางไว้ใกล้ๆกับกระถางต้นไม้ แถวๆนี้ดีกว่านะ
จัดร้านจนเช้าเลยนะเนี่ย
ฮะ ตอนนี้เช้าแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เช้าพอดี นี่ไงสวยงามมากเลย แต่เดี๋ยวก่อน เหมือนลืมอะไรไปบางอย่าง
ลืมอะไรเหรอพี่ฝน
นี่ไง เรามีเสาไฟด้วยนี่นา
เสาไฟฉันก็ซื้อมา2ต้นนะพี่ฝนนะ
ดีมากเลยปุ๊กปิ๊ก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะวางไว้ใกล้ๆกับกระถางต้นไม้ตรงนี้เลย
ก็ดีเหมือนกันนะวางแบบนั้นนะ
ใช่ จะได้มีไฟสว่าง เวลาตอนกลางคืนด้วยไง
แล้วตอนนี้เพจกำลังตัดไม้มาแล้วก็กำลังจะครับบางสิ่งบางอย่างอยู่
พี่เอกกำลังจะคราฟอะไรอย่างนั้นเหรอ
นี่เลยกำแพงเป็นฉากหลัง
กำแพงกั้นประตูทางเข้าบ้านอย่างนั้นเหรอ
กำแพงที่อยู่ด้านหลังร้านนะพี่ฝน
กำแพงหลังร้านจริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องมีเยอะหน่อยนะ
น่าจะต้องใช้ประมาณ3กำแพง
3กำแพงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
งั้นวางเลย
เวลาเข้ามาแล้วจะได้ดูเหมือนร้านไง
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นวางลงไปเลย คราวนี้เราอาจจะต้องทำขนมเพิ่มเติมแล้วล่ะนะ
หน้าที่ทำขนมเป็นของพี่ฝนไปเลยละกัน
ได้เลย ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวพี่ฝนจะทำการทำขนมแล้วก็ประดับตกแต่งร้าน แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเราเป็นร้านขนม เราก็จะต้องมีโต๊ะสำหรับกินขนมด้วยนี่นะ
ฉันซื้อมาให้แล้ววางไว้ในสวนนี่สิ
สวนอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงวางไว้ตรงสวนนี่ไง
จริงด้วย เป็นความคิดที่ดี วางลงไปเลย นอกจากนี้ยังมีกระถางต้นไม้ ดอกไม้อีกต่างหาก
เขาเรียกว่าแจกันเปล่า
แจกันดอกไม้เหรอ
ใช่แล้ว
จริงด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีอีกหนึ่งแจกัน แล้วก็มีโต๊ะวางของด้วยนี่นา
ใช่ฉันซื้อโต๊ะมาซื้อเก้าอี้มาด้วยนะ
ซื้อเก้าอี้มาด้วยอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง
จริงด้วย ถ้าเรามีโต๊ะ เราก็จะต้องมีเก้าอี้ แต่ก่อนอื่น ขอเพิ่มแสงสว่างก่อนก็แล้วกันนะ
ก็วางไว้ในสวนนั่นแหละพี่ฝน
แล้วก็นี่คือดอกไม้ประดับสวนเหรอ
ใช่มีดอกไม้ด้วยฉันลืมไปแล้วนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นฉันอาจจะต้องหาที่วาง
วางตรงนี้ไง
วางไว้ตรงนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่วางเอาไว้ตรงระหว่างรั้วกับชั้นวางของอ่ะ
แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ฉันซื้อโซฟามาด้วยนะ
ถ้ามีโซฟาก็นำมาวางข้างๆกับโต๊ะก็ได้นะ
จริงด้วย คุณลูกค้าที่เขามาที่ร้าน เขาจะได้นั่งสบายนะ
แล้วก็ยังมีเก้าอี้ด้วยนะพี่ฝนอย่าลืม
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะประดับตกแต่งร้าน วางโซฟาไว้ตรงนี้ แล้วก็มีเก้าอี้ที่เป็นดอกไม้อีกต่างหาก น่ารักจังเลย
หาที่วางเอาได้เลย
นี่ไง วางไว้แถวนี้ ร้านดูสวยงามขึ้นมามากเลยนะเนี่ย
ตอนนี้เพจกำลังตัดไม้เพิ่มให้อยู่
ตัดไม้เพิ่มมาเยอะๆเลยเพราะว่าในเวลากลางคืนเราอาจจะต้องใช้ไม้ในการประดับตกแต่งร้านเพิ่มเติมด้วยนะ
นี่ไง ตอนนี้เพจต้องฉายไฟให้พี่ฝนแล้วพอมืด
ใช่เป็นตอนกลางคืนมองอะไรไม่เห็นเลยนี่ขนาดวางไฟไว้ใกล้ๆแล้วนะเนี่ย
แล้วนี่พี่ฝนจะทำอะไรเพิ่มเติมอ่ะ
นี่ไงเราจะต้องวางจาน
วางจานเนี่ยนะ
ใช่วางจานไว้สำหรับกินขนมไง
แต่เรามีเทียนอยู่เพราะฉะนั้นวางไว้บนโต๊ะด้วยดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เราอาจจะต้องทำขนมเพิ่มเติมแล้วหรือเปล่า
พี่ฝนจะต้องไปทำขนม แล้ววางเก้าอี้ครบหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจริงด้วย เก้าอี้ยังวางไม่ครบเลยนี่นา
วางให้ครบก่อนแล้วค่อยไปทำขนม
นี่ไงวางเก้าอี้ไว้เรียบร้อยแล้วคราวนี้ร้านขายขนมของพวกเราก็จะสมบูรณ์แบบท่าทีสวยงามด้วย
แบบนี้คุณลูกค้าต้องชอบใจแน่นอน
ใช่ถูกต้องฉันจะไปเตรียมขนมขายแล้วล่ะนะ
ต้องทำเยอะๆหน่อยนะพี่ฝนลูกค้าน่าจะเยอะอยู่
จริงด้วยจริงด้วยตอนนี้จะต้องรีบทำขนมแต่จะว่าไปในร้านของเราก็มีขนมอยู่เยอะเหมือนกันแล้วล่ะนะ
คุณลูกค้าครับเชิญเลยครับ
มี candy cotton จะต้องวางไว้ที่ร้านแต่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
พี่ฝนคุณลูกค้ากำลังไปนะ
คุณลูกค้ามาแล้วเหรอ นั่นไงจริงด้วย มีลูกค้ามาแล้วสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะร้านของเราเพิ่งเปิดใหม่เมื่อกี้นี้เองค่ะ
ร้านขนมเพิ่งเปิดใหม่อย่างนั้นเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะมีขนมหลากหลายอย่างมากเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นไม่เกรงใจแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าที่ร้านของเรามีขนมเยอะแยะมากมายมีขนมสายไหมด้วยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมขอเป็นแคนดี้เคนนี่แล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้าอีกคนต้องการอะไรเหรอคะ
ของผมเป็นพายพัมกินนะครับ
ได้เลยค่ะพายพัมกินทางร้านของเรานะคะมีที่นั่งในสวนด้วยนะคะนั่งกินได้ตามสบายอร่อยมากเลยค่ะ
ดีจังเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศดีด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะวัตถุดิบของเราก็จะมาจากที่เราปลูกเองข้างๆร้านนี่นะคะ
แถมข้างหลังนี่มองเห็นว่ามีสวนผลไม้อยู่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะเป็นสวนแครอทสวนพัมกินแล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะคะ
อร่อยมากเลยแถมสวนก็สวยงามมากเลยนะครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ๋อผมต้องกลับไปแล้วล่ะครับ
จะต้องกลับแล้วอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับเดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อนตอนนี้มืดแล้วนะครับ
โชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยพรุ่งนี้แวะมาซื้อขนมที่ร้านใหม่ได้นะคะ
ไปแล้วครับผม
ดีใจจังเลยมีคุณลูกค้ามาแล้วแต่ว่าปุ๊กปิ๊กกับพี่เอกก็หายไปไหนของเขาหรือว่าจะไปตามหาเหล็กหรือเปล่านะ งั้นตอนนี้พี่ฝนจะต้องทำขนมเพิ่มเติมแล้วล่ะ นี่ไงมีแครอทแล้วก็ pumpkin แล้วก็มีข้าวโพดด้วยเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการทำขนมนี่ไง apple candy ก็มา แต่เดี๋ยวก่อน เหมือนกับว่าจะมีคุณลูกค้ามาแล้วนี่นา
ได้ข่าวมาว่ามีร้านขนมเปิดใหม่นะครับ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะร้านขนมเปิดใหม่มีขนมอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่ไดโนนี่นะ
ใช่แล้วล่ะครับ
เนินคุณนางฟ้าก็มาเหรอเนี่ย
สวัสดีจ้า ฉันแวะมาดูขนมหน่อยนะ
เชิญด้านในได้เลยนะคะคุณนางฟ้ามีขนมเยอะแยะเลยค่ะขนมสายไหมขนมเค้กแล้วก็ขนม candy ก็มานะคะ
น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ apple candy ก็อร่อยนะคะ
ฉันขอเป็นขนมสายไหมนี่ละกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ได้ขนมที่ถูกใจแล้วที่ร้านของเรามีที่นั่งรับประทานด้วยนะคะ
มีที่นั่งด้วย ดีจังเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะอร่อยหรือเปล่า
อร่อยมากเลยครับผม
นี่ไงขนมสายไหมอร่อยไหมคะคุณนางฟ้า
อร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าฉันต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ
ทำไมล่ะคะ
ฉันจะต้องรีบกลับไปที่บ้าน เดี๋ยวคนมาแล้วไม่เจอนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้มาซื้อขนมใหม่นะคะคุณนางฟ้าโชคดีค่ะ
ผมก็ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ดีใจจังเลยคุณลูกค้ามากันอย่างเยอะแบบนี้ไม่ได้การแล้วจะต้องรีบทำขนมต่อ เก็บพืชผักไปให้หมดเลยก็แล้วกันนี่ไงมีพัมกินด้วย แล้วก็มีแครอทส่วนผสมอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
มาแล้วพี่ฝนเป็นไงมั่งอ่ะ
เฮ้ยอะเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนั่นนายเหรอ
ใช่แล้วจะไปตามหาของมาเยอะแยะเลย
เมื่อกี้นี้นายไปไหนมามีคุณนางฟ้าแล้วก็ไดโนแล้วก็คนอื่นๆมาซื้อขนมอย่างเยอะเลยนะ
บอกว่าไปตามหาของนี่ไงพี่เอกก็เพิ่งมาเนี่ย
พี่เอกไปไหนมาเนี่ย
พี่เอกทำกับข้าวอยู่ข้างหลังอ่ะ
ทำกับข้าวเหรอ
ใช่นี่ไง
จริงด้วยมีซุปด้วยนี่นา แต่เมื่อกี้นี้ไม่อยากจะเชื่อคุณนางฟ้าเข้ามาซื้อขนมที่ร้านของพี่ฝนด้วยนะ
อ๋อพี่เอกมองเห็นแล้วล่ะตอนนี้เขากลับไปที่บ้านเขาแล้ว
ใช่วันนี้เราเปิดร้านขายขนมเนี่ยนะขายดีมากเลย
อยากจะถามเพื่อนๆจังเลยนะว่าเพื่อนๆชอบขนมอะไรกันบ้างนะครับ
ใช่ ในร้านขนมของพวกเรามีขนมหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นขนมสายไหมขนมเค้กขนมลูกกวาดแล้วก็ candy แอปเปิลอยากจะรู้จังเลยว่าเพื่อนๆชอบขนมแบบไหนมากที่สุด